สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูกับบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ ก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดครูบาวัดป่านะคะ มื้อนี้จะพามาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ คุณผู้ชม มื้อนี้บ่าวเฒ่ากับเอฟซีนะคะ เพิ่นได้น้ำมาถวายนำนะคะ 20 แพ็ค คุณผู้ชม สาธุบุญนำเอฟซีทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ร่วมถวายน้ำนะคะ จักแพ็คละบ่าวเฒ่า 20 ป่ะ
20 แพ็ค
20 แพ็คนะคะ เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูจะยกน้ำเข้าไปไว้ซอยบ่าวเฒ่าก่อนนะคุณผู้ชม จังมาฟังนำกัน งวดนี้พระครูบาจะฝันว่าจังใด จะฝันดีบ่นะคะ จังเข้าไปฟังนำกันเนาะค่ะ เอา สวัสดีค่ะพ่อ ฝนตกบ่พ่อ
ตกอยู่เมื่อวาน
ตกแฮงบ่พ่อ
ว้าย แฮง ฟ้าผ่าลัดหน้าลัดหลัง ผ่าหัวหลานเคยอยู่
โอ้
มันสิ
จ้ะ โอ้ ฟ้าฝนแฮงนะพ่อเนาะ ค่ะ เอาท่านผู้ชม แม่หมูยกน้ำซอยเพิ่นก่อน จะเข้า
ว่าเหลื่อมมาทันปิดโทรศัพท์ ไฟดับมัน
ค่ะ ท่านผู้ชม เข้ามาถวายน้ำนำกันนะคะ
เหลืออยู่หกแพ็คพี่น้อง เอาสาธุบุญเด้อนะครับ เดี๋ยวจะรอถวายพระครูบา <laughs> พ่อกันซอยอยู่ ฮ้อนบ่พ่อมื้อนี้
มื้อนี้ โอ้ย บ่ได้ออกกำลังหลาย มื้อนี้มันเฮ็ดนั่นแล้ว ปวดตา ปวด มันเปียก ใบไม้ติด
ค่ะ
เอาไปทั้งภาคพ่อใหญ่เพิ่นอีก
ครับ
เพราะว่าฝันเห็นเพิ่นอีกได้เมื่อคืนนี่
ครับ
แบกกระสอบห่อหอบมาวางมาให้อยู่ฝั่งนั้น สามสอบยายไว้
นะครับ
แนวมันยิ้มเป้ย ครับ เป้ยอยู่
ท่านผู้ชมนะครับผม จะถวายพระครูบาพี่น้องนะครับ อากาศฮ้อนนะครับ นะครับผม แล้วก็จังรับพรนำท่านผู้ชม ฮ้อนเอาปะครับผม
เอาเห็ด
ครับ เอานะครับผม สาธุบุญเด้อพี่น้องเด้อ เอาครับครูบา
เอาครับ
ถวายเลยครับ บุญกุศลหนุนนำเอฟซีสุขุสุคนนะครับผม
จักแพ็ค
20 แพ็คครับ
โอ้ เดี๋ยว
ครับ ครูบาว่าน้ำจะหมดพอดีพี่น้อง เดี๋ยวประมาณหกแพ็ค บ่าวเฒ่าเลยว่า เดี๋ยวมาจะนำมาถวายท่านผู้ชม เอารับพรก่อน
รับพรนะ
ครับผม ยกมือรับพรนำกันท่านผู้ชม
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพาพุทธานุภาเวนะ สัพพาธัมมานุภาเวนะ สัพพาสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ ยกมือสาธุท่านผู้ชม ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ให้โชคให้หมาน เอาท่านผู้ชมจังไปฟังนำกัน
ไปกุฏิพุ้นละ
ไปพุ้นละ
อันนี้มันเอา
มันเอา ครูบาว่าอยู่ศาลามันเอาท่านผู้ชม กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชม โอ้ย อยู่ศาลาก็ฮ้อนคักเนาะ
มันเอาเห็ด
มันเอาท่านผู้ชม
เอาฝนตก
ครูบาเลยว่ามาพี้ <laughs> มากุฏิครูบาท่านผู้ชม นับถวายน้ำแล้ว
ฝนตกสองมื้อซ้อนเด้
ครับ
อันนี้มันเอาอะ เห็ดออกเด้อบาด
ครับ บ่าวเฒ่าก็เลยท่านผู้ชมนะครับ บอกครูบานะครับ บ่าวเฒ่าก็มาตลอดนะพี่น้องนะครับ ถ้าน้ำหมดบ่าวเฒ่าก็จะนำมาถวาย บอกครูบาว่าถ้าหมดเราบอกบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ากะหน้าฮ้อนใส่น้ำหลาย
แม่น
นะครับ เพราะว่าญาติโยมเพิ่นมายามมื้อเช้าเพิ่นก็ได้กินได้หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
เอา
แขกไปไทมา
ทั้งน้ำหยาดพร้อมเด้
ครับ
พระสองกระสองก็เพิ่มมาอีกเป็นสององค์ มันก็เลยเปลือง
ครับ
โอ้ ค่ะ
แม่ออกเพิ่นก็ โอ้ หลายได้วัดน้อย
ครับ ยามมื้อเช้า
แม่น
อากาศมันฮ้อน
เป็น 10 พุ้นเด้
ครับ บ่าวเฒ่าก็เลยว่าครูบาถ้านั่นก็บอกบ่าวเฒ่าพี่น้องบ่เป็นหยังนะ ถ้าบ่าวเฒ่ามาบ่าวเฒ่าก็ถามตลอดแหละพี่น้อง มารอบที่แล้วบ่าวเฒ่ามาหาพ่อเมืองลาวก็เลยถามครูบา ครูบาเพิ่นว่ายังทันได้ฝัน ก็เลยถาม ก็เลยว่าครูบา ผมจะเอาน้ำมาถวาย ครูบาเลยว่าพอดีว่าซั่น น้ำเหลืออยู่ห้าหกแพ็ค ครูบาว่า ท่านผู้ชมนะครับ ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ฝันเลยไปเบิ่งมื้อมาก่อน
เห็นจังได๋ เห็นมื้อวานคือโทรหาบ่าวเฒ่าว่าจังได๋ครับ
เอามื้อวาน วานมันฝันเด้
ฝันแล้ว
เขาบ่บอกโต
มื้อวานท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าไปทางไชยวานก็เลยบ่ได้มาทางนี้นะครับ ครูบาก็โทรหาว่าฝันแล้วเด้อว่าซั่น โอ้ ถ้ามาก็จะติดฝนนะครับมื้อวานนี้เนาะ
มาบ่ได้ ครูบาก็ติดงาน
ครูบาก็พอดีครูบาติดงานกิจนิมนต์ท่านผู้ชม แล้วก็ฝนมื้อวานทางนี้ก็ตกแฮง
สองมื้อเลย
สองมื้อแล้วบ่ครับผม
แม่น
แต่ว่าทางเข้ามาพี่น้อง ทางเข้ามาทางวัดนะ น้ำ โอ้ น้ำโหง บ้านเฮาเอิ้นน้ำโหง น้ำนอง ทางเข้า ก็เลยมื้อวานเลยว่าบ่ได้มา จะมามื้อนี้
อันตอนโทรไปน่ะฝันได้ตัว ได้คู่เดียว
ครับผม
บัดนี้เมื่อคืนเนี่ยมันมาได้ใหม่
ได้ใหม่ ได้อีก
ได้สามตัวคนนี้
โอ้
โอ้
เอา งวดที่แล้วบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่เข้าก็ว่าบ่เข้านะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางความฝันของครูบาท่านผู้ชม งวดเข้าก็สามงวดติดต่อกันก็มีนะครับ ยามบ่เข้าก็บ่เข้าคืองวดที่แล้วพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็มาคือเก่า แต่ว่าครูบามาตั้งแต่ต่องวดพุ้นล่ะครับ ครูบาบ่ทันได้ฝันนะครับผม ก็มื้อวานครูบาโทรหา ครูบาว่าฝันแล้ว แต่ว่าบ่าวเฒ่าไปทางอุดร มื้อวานบ่ได้มาทางนี้
คันมันฝันมันอยากเล่าเลย
ครับผม
มันสิจาง
ครับ ฝันว่าจังไดล่ะครับ
ฝันนั่น โอ้ ฝันเป็นตาย้านเนี่ย
ครับ
ฝันพวกอันสัมภเวสีน่ะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โอ้
สูงถึงนี่อยู่หน้ากุฏินี่
เป็นผีนี่นะครับผม
แม่น เป็นผีนะผีหยังก็บ่ว่าดอก
โอ้ ครับ
ตัว ขาว เป็นคือเกล็ด เป็นสูงน่ะเป็นเกล็ด เป็นเกล็ด เกล็ดน่ะเน่า
ครับ
เออ สูงน่ะปลาก็คือปลาหลดนี่
ครับผม
มาขอส่วนบุญ
มาขอส่วนบุญ
แม่น ที่แรกน่ะเป็นคน คนน่ะผู้นี้เคยฮู้จักอยู่
ครับ
เคยบวช เคยเป็นบวชเป็นเณร
ครับ
นะฮะ ประพฤติบ่ดี
ครับผม
เพิ่นเสียแล้วล่ะ
ครับ
เออ แล้วเพิ่นมาขอขมา แล้วก็มาขอส่วนบุญ อโหสิกรรมให้แน่
ครับ
ครูบาอาจารย์เอ้ย ว่าซั่น
ครับ
ผมผิดไปแล้ว แล้วเว้าบ่ได้ ปากน้อยๆ คือปากปลาหลดนี่
ครับ ครับ
เข้า ว่าซั่น เพิ่นก็เลยเขียนใส่ขี้ดินให้
เขียนใส่ขี้ดินให้
แม่น
โอ้
แต่ตัวท้ายนี่อยากเป็นปริศนาอยู่จักหน่อย
ครับ
แต่ครูบาไปส่องเบิ่ง เห็นเป็น 11
ครับ
แต่ตัวเลขท้ายมันนั่น มันหัวมันจะคือเลข 7 มันสิเป็น 17 ก็ได้เด้
ครับ
แต่ว่าก็เป็น 11
ที่ได้สามตัว ได้สามตัว
อันสามตัวฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน อันนี้ฝันไอ้คืนก่อน
ตอนโทรไปบอก
ที่โทรไปบอกไอ้บ่าวเฒ่า
แม่น มันได้คู่เดียว
ได้คู่เดียว 11 หรือ 17
มันเป็น 11 ก็ได้ เป็น 17 ก็ได้
อ๋อ เป็น 11 ก็ได้ 17 ก็ได้
เพราะว่าตัวตาหน้ามันน่ะ 1 แน่นอนล่ะ
เขียนใส่ดินให้
หัวแหลมไปแล้ว
ครับ
แต่ตัวที่สองนั่น
บ่แม่นเลข 1 กับเลข 7
เออ บ่เป็นเลข 1 หัวมันจะตรง
ครับ
เฮาก็กันมันก็ได้
เอา เขียนใส่ดินให้
แม่น เขียนใส่ขี้ดิน
ครับ
บัดนี้อันเมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าครูบาอาจารย์
ครับ
เพิ่นให้โกนหัวให้
ครับ
อันปลงผมให้แน่ อันครูบาว่าซั่น
ครับ
ปลงผมให้ผมแน่ว่าซั่น โอ้ เป็นเกจิใหญ่เด้
ครับ
บ่เว้าชื่อเพิ่นดอกเนาะ
ครับ
เป็นเกจิใหญ่ว่า อันเดี๋ยวอันปลงผมให้แล้วสิให้ของดีว่าซั่น
ครับ
เพิ่นเลยเอาบริขารออกมา เป็นบริขารเครื่องโกนผมอะ
ครับ
ใส่ซองมาอย่างดี ของกระปุกสี่เหลี่ยม เป็นของคือของโบราณ
ค่ะ
อันนั้นหั่นล่ะ เพิ่นก็เลยไปสิปลงผมให้เพิ่น
ครับ
ไปเห็นเลขอยู่ในกล่อง
โอ้ ตัวใดล่ะเจ้าค่ะ
กล่องอันนั้นนะ ไอ้กล่องที่เพิ่นสิโกน
จ้ะ
กล่องเพิ่นใส่ใบมีดโกนบริขาร
จ้ะ
มีคำมะกก มีหยัง มีตัดเล็บ มีหยังเบิด
ครับ
เลยปลงให้เพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นก็ ครูบาเห็นแล้วหาบ่กล้าท้วง เห็นเลขอยู่ในหั่นน่ะ
ครับ
เห็นเป็นอัน 968
968
968
แม่น 968
ครับ 968
แม่น
แต่ว่าไอ้ที่ฝันว่า ผีมาเขียนใส่ดินให้ 11 กับ 17
แม่น
เอา ให้บ่าวเฒ่าเขียนไอ้ 968 เลยบ่ครับผม
แม่น โอ้ย ตัวนี้มันเห็น
ตัดบ่ครับผมตัวนี้
ครูบาสิบอกก็ตัด
ครับ
ตัดน่ะคือตัดตัวนี้เลย เพราะว่าปลงผมให้เพิ่นแล้ว เพิ่นว่าสิให้ของดี กับใส่ผมอันของดี โอ้ ของดีก็ 6886 เด้แล้วอะ
ครับ
โอ้ บอกเป็นโตเลยบ่ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ได้เว้าเก้าเลย แต่อันนี้ครูบาเห็นเด้
ครับ แล้วก็ 96 98 บ่ตัดบ่ครับผม
ตัดน่ะ 98 กับ 6 กับ 68 บ่เท่านั้นล่ะ
ครับ
มันสิหลาย
68 กับ 98
แม่น
ครับ แล้วก็
อัน
คืนแรก 11 กับ 17
โอ้ เออ อันนี้คักๆเด้
ครับ
มันข้าว มันอันนั้นไหม
ครับผม
11
11 กับ 77
บุ้ย บ่ มันเป็น 1 น่ะแม่
11 กับ
บ่เป็น 17 บ่เป็น 7 ดอก เป็น 1 แล้วอีกตัวหนึ่งนั่น หัวเลข 1 มันบ่งามน่ะ มันซื่อจะแลด
ครับ
มือเราเป็นคือมือคนมืออันเป็นขี้ทู
ครับ
มันเลยเขียน เฮาก็เลยกันเน้น แต่ครูบาเห็นเป็น 11 หั่นล่ะ
ครับ เน้นคักๆตัวใดครับผม
เน้นคักก็ 11 เหลือ
11
แม่น
ครับ
ขีดไปซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นบัดนั้นมัน
แล้วก็ชุด 968 นี่เน้นตัวใดครับ หรือเน้น 968 เลยบ่ครับ
แม่น มันเห็นจังซี่เด้
วงเลยบ่ครับ หรือขีดก่อน
ขีดนั่นล่ะ
ครับ สองตัวเลยครับผม
668
ครับผม
เนี่ย
เอาท่านผู้ชม
เพราะว่ามันตรงกับปลงผมแล้วเพิ่นบอกเด้
ค่ะ
คืนสองฝันเห็นครูบาอาจารย์นะครับผม ก็เห็นเป็นตัวเลขเลย
เพิ่นปลงผม ให้ปลงผมให้
เอานะครับ พี่น้องครับ ครูบาวัดป่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น
นะครับ
อันตัวนี้เพิ่นบ่ได้บอกนี่
ครับ อันนี้เห็น
เห็นอยู่ในกล่องบริขารเพิ่น
ครับ
แต่เพิ่นปลงผมให้เพิ่นแล้วเพิ่นบอก 8668
8668
แม่น
กลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนตัวกลับให้ แม่น 6886 ตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกันกับตัวนี้แต่นี่เห็นไว้แล้วเนี่ย
ครับ
เฮาบ่ปรับ
ครับ
เฮาก็ต้องสำรวมเนาะครูบาอาจารย์
ครับ
เห็น แต่บัดนี้ดันเพิ่นว่าออกมาพัดเพิ่นก็เลยมันตรงกับตัวนี้
ครับ ครูบาให้ตัด 68 นะครับ 68 86 นี่คือกลับตัวท่านผู้ชม แล้วก็ 98 แล้วก็ 11 กับ 17 นี่ครูบาฝันว่าเห็นผีมาอยู่หน้ากุฏิท่านผู้ชมนะครับ เขียนใส่ดินให้นะครับ ครูบาเห็นเป็น 11 นี่แหละท่านผู้ชม แต่ว่าไปเบิ่งคักๆ คล้ายเลข 7 ครูบาแล้วว่า 11 กับ 17 พี่น้อง แต่ว่าถ้าเห็นคือ 11
แม่น
นะครับ แต่ว่าตัวหลังนี่คลับคล้ายคลับคลา บ่ 1 กับ 7
แม่น
แต่ว่าครูบาเน้นคักๆคือ 11
เฮาอย่าประมาทมัน
ครับผม
เนาะ
กับ 11 กับ 17 เท่านั้น
เพราะว่าเลขตัวท้ายมันนี่ มันแต่ 1 ทางหน้าน่ะแน่นอนอยู่แล้ว
ครับผม
1 เป็น 1 แต่ตัวนี้มันเราเขียนบ่อยากค่อยงามปานใด มันจะไปค่อนข้างเลข 7 กึ่ง
ครับ
เฮาก็เลยกันไว้
ครับผม
ย่านมันพลาด
อันนี้ฝันคืนไอ้ที่โทร
แม่นๆ
คืนก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี่ครูบาโทรหาบ่าวเฒ่าบอกว่าฝันแล้ว
แม่น คันบ่ฝัน คันบ่ฝันมื้อคืนนี่
ครับ
ก็สิให้ส่ำนี้
แต่แค่ 11 กับ 17
เออ ได้ส่ำนี้
ผันเลยฝันมาฝันเมื่อคืนนี่
นี่
โอ้ เก้า ผู้ใดมัก 96 ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ 68 86 ครูบาก็ว่ากลับตัวไว้นำนะครับ 68 86 แล้วก็ตัดให้ 98 96 บ่ได้ตัด ผู้ใดมักก็ตัดเอาพี่น้อง มักคักๆตัวใดครับครูบา 11
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หามักหาชอบหาถูกใจหาตรงใจ ก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ คือเห็นลอตเตอรี่อยู่นี่ครับผม
ก็ 11 ละใบเดียวเด้
แต่ครับผม
นี่ก็คือใบเดียวเท่านั้นแหละ
ครูบา ครูบาหยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ 8371811 สาธุ เป็นรางวัลใหญ่ให้ครูบาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครูบาก็เลยหยิบลอตเตอรี่นี่ครับ
ใบเดียวนะ
ใบเดียว
ก็ถืก ก็สิถืกกับใบเดียวก็ถืก
นะ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางความฝันของครูบานะครับ ครูบาเพิ่นมีแต่แนวทางความฝันพี่น้อง งวดเข้าก็เข้า งวดบ่เข้าก็คือบ่เข้าเลยพี่น้อง คืองวดที่แล้วนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่ากลับมาคือเก่านะครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องมาคือเก่าพี่น้อง มาเฮ็ดบุญมานั่นนะครับผม เฮาเคยมานะครับ มาถวายนอกถวายน้ำพี่น้องนะครับ แต่มาบอกครูบาถ้าน้ำหมดก็บอกบ่าวเฒ่านะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่าไปแต่ละที่แต่ละหม่องหม่องใดต้องการก็นำไปถวายนำ ก็สาธุบุญกับเอฟซีผู้เพิ่นที่อยากเฮ็ดอยากถวายนำบ่าวเฒ่านำก็มีพี่น้อง คือจั่งมื้อนี้ก็มีผู้ฝากมานำนะครับ บ่าวเฒ่าแม่หมูก็ร่วมถวายนำพี่น้องนะครับ โดยส่วนมากบ่าวเฒ่าก็จะนำถวายเองนะพี่น้องนะ แต่ว่าคันมีเอฟซีเพิ่นฝากมานำ บ่าวเฒ่าก็เอามาถวายเพิ่นนำนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ สามตัว 968 นะครับ 6886 ครูบาว่าตัดกลับตัวไว้นำ แล้วก็ 98 แต่ว่ามักคักๆ คือ 11 พี่น้อง กับ 17 ฝันคืนก่อนนะ คืนก่อนครูบาว่าฝันเห็นผีมาอยู่หน้ากุฏินี่แหละ เขียนใส่ดินให้นะครับ 11 แต่ว่าเลข 1 ตัวท้ายนี่คล้ายเลข 7
เออ มัน แต่หากบ่มีขีด
ครับผม เอานะครับ กราบขอบคุณขอบคุณครูบาวัดป่าท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม ให้ได้โชคให้ได้มาได้อพี่น้องเด้อนะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้หมานพระครูบาเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ